ผัดรวมนะจ๊ะ ต้องเบิ่งก่อนว่าเขาต้องการหยังแน่ ไม่กุ้งนะจ๊ะ ก็ผัดรวมนะจ๊ะ อะไร จับอีหยัง โอ้ย เขาบ่ได้จับยาก เขาเรียกเป็นคอก เทบัวลงลูกค่ะ เออ คอกนี่สิเฮ็ดมื้อนี้ คอกนี่สิเฮ็ดมื้อนี้ จั่งซี้แหม ทำท่าทุบซื่อๆ บ่ใส่จ้า ใส่จ้า มื้อนี้ต้องใส่ให้มันได้
กะเพราบ่ต้องใส่กระทะเด้อ
อีหลีบ่สู ใส่กระปุกบักพร้าวบ่
ใช่ ผัดใส่หม้อให้แม่
คันผัดใส่หม้อมึงตายไปเครื่องหนึ่งโลดค่ะ แต่ผัดใส่กระทะกระดอกคนกะตีว่าซั่นเบิดประเทศ งึดหลาย
หนาวเหรอแม่
หนาวตัวเนาะ มันหนาวเลย มันหนาวกับเจียเสียเรียนตัว มันหนาว อาบน้ำมื้อเช้าจะว่าสะเม็น สะเม็นหียึกๆ เก่ง
โอ้ นี่อาจารย์ใส่หมวกกันหนาว
ก็ใส่หลักกันมันหนาว
ข้ามาแล้ว
มาตลอด
ชุดเหมือนปีเตอร์แพนอ่ะ อุ้ย มาด้วยกันแน่ๆ เลย
ปีเตอร์แพนจะได้เอก ไม่รู้เรื่องดอก
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญนะคะ
เข้ามาด้วยกัน
ปีเตอร์แพนหมายความว่าไงจริง ปีเตอร์แปลว่าผู้ชายนะ
ไม่ใช่ ปีเตอร์แพนเป็นตัวการ์ตูนอ่ะ แม่ไม่เคยดูหรอก
บ่เลย
แม่ดูแต่แก้วหน้าม้า
ก็เบิ่งแก้วหน้าม้านั่นล่ะ ไผว่าบ่มีหีเนาะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
เจอไม่เจอของจริง
ของจริงเลยแม่นบ่จ๊ะ จ้า เชิญนะคะ ปกติมีแต่ของปลอมเนาะ
น้องเก่งอ้วนขึ้นมานะ
น้องเก่งอ้วนขึ้นเนาะ
ใช่
ไม่กอดเนี่ย
อ้วน อ้วนตัว อ้วนตัวมันมีแต่กินเนาะ
ไม่กอดเนี่ย อู้ย น่ารักที่สุด เลิกบ่นแล้วใช่บ่
ฮะ
เลิกจ่มแล้วติ
บ่จ่ม จ่มบ่ทันเซาค่ะ เดี๋ยวนี้ค่ะ
นี่รู้สึกบ่นบ่อยนะ
จ่มบ่ทันเซาค่ะ กะบ่นบ่อยล่ะ มันเฮ็ดให้บ่นเนาะ
โอ้ยต้องเชื่อเพิ่นนะ มาจากวัดป่าเกาะ
โอ้ย เกาะแก้วเนี่ย โอ้ย
อ๋อ มาจากวัดเกาะแก้ว
เชิญเลยนะคะ มากี่คนคะเนี่ย
มากันสามน้องมาจากกรุงเทพค่ะ
จ้ะ เชิญเลยนะคะ
อ๋อ มาจากวัดเกาะแก้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาตามไปนี่เลยนะเนี่ย
ใครต่อมาพ่อใส่สูทมือนี่
แม่จ้า
หาละมือนุ่งชุดนอนบุได้จ้า
วันนี้สวยมากเลย
เก่งเก่งมันว่าแม่คือพัตเตอร์เพนมาสั่น
ปัตเตอร์อะไรนะ
เก่งเก่งมันว่าแม่คือบัตเตอร์เพนมาสั่น
จะมากินอะไรนะน้ำยาที่
จ้ากินเลยค่ะ หมูอะไรเป็นแผ่นอย่างนี้
โอ้นี่พี่บอสเก่งนะ
สวัสดีครับ
ดูใน YouTube อยู่
อ๋อครับผม
เชิญนะคะเชิญนั่งนะคะ
บัตเตอร์แพน
เฮ้ยเรามาตามรอยเรามาตามรอยอ่ะ เดี๋ยวต้องถ่ายรูปด้วย
ถ่ายเลยค่ะถ่ายหลายๆเลยจ้า
เฮ้ยเรามาไกลเรามาไกล
แล้วมาไกล
ไก่อยุใส่จ้า
บ้านเกาะแก้ว
เจริญจ้า
โอ้ยเหรออุ้ยไก่อีหลีเด้อสัน
อำนาจเจริญ
มาจากอำนาจเจริญจ้าไก่นะคะอำนาจเจริญนะไก่นะคะ เออไก่จ้า ไปเรื่อยๆนะคะ มาจากไกลๆนั่งโดนๆจ้า บัตเตอร์แพนเหรอ
ปีเตอร์แพน
ฮะ แล้วทีนี้ต่อไป
กะเพราอะไร
กะเพราทะเลแล้วก็กะเพรารวมนะจ๊ะ